นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ในนิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ในนิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วนางอยู่ในนิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีมือฉันอยู่ในมือฉันอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนกในกิจกรรม ครูนกชวนเล่นค่ะ กิจกรรมของครูนกในวันนี้นะคะ ก็ต้องเกี่ยวกับเพลงที่เพิ่งเปิดไปสักครู่นี้ สรุปแล้วมือของเรามีทั้งหมดกี่นิ้วคะ เอาหนึ่งมือก่อนอ่ะหนึ่งมือมีกี่นิ้วคะลูกอ่ะนับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าอ่ะมือของเรามีทั้งหมดห้านิ้วนะคะในหนึ่งมือแล้วถ้าเกิดว่าสองมือล่ะคะห้าบวกห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆลองนับสิ อ่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบอ่าแปลว่าเรามีนิ้วมือทั้งหมดสิบนิ้วนั่นเองนะคะ แล้วนิ้วมือของเรามีนิ้วอะไรบ้างนะ ในเพลงบอกว่าเรามีนิ้วอะไรบ้างคะ มีนิ้ว โป้งนะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย ห้านิ้วนี้นะคะสำคัญทุกนิ้วนะลูกนะ ถ้าเรามีไม่ครบห้านิ้วนะการหยิบจับการสัมผัสอะไรเนี่ยมันก็จะ ลดประสิทธิภาพลง และกิจกรรมชิ้นงานของคุณนกที่จะชวนเด็กๆทำในวันนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า Handmade ค่ะอ่า hand ที่แปลว่า มือ ส่วน make แปลว่าทำค่ะ ไปดูซิว่าชิ้นงานจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อุปกรณ์ในการทำชิ้นงาน handmade ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกระดาษค่ะ ที่มีรูปมือแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัดออกมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือกาวสองหน้าค่ะ แบบบางนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหลอดค่ะ สุดท้ายนะคะที่เราต้องใช้ก็คือไหมพรมนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่สี่อย่างนี้นะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ
วิธีการทำ handmade ของเรานะคะเด็กๆ เราก็จะใช้กระดาษนะคะ สีอะไรก็ได้นะ เราก็ใช้มือของเรานะคะ เพราะ hand แปลว่ามือใช่ไหมลูก เราก็จะใช้มือของเราเนี่ยนะคะ วางลงไปในกระดาษ แล้วใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ ในการวาดมือของเรา นะคะ อ่า มือของเรามีกี่นิ้วลูก ห้านิ้วนะคะอ่าตอนนี้คุณนกวาดมือลงไปแล้ว แต่เด็กๆอาจจะเห็นไม่ชัด ไม่เป็นไรอ่าสมมุติว่าเป็นมืออันนี้นะคะ มืออันนี้คุณครูได้ปริ้นออกมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะลูกอ่าพอเราได้มือแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ กรรไกรนะคะ ตัดมือออกมานะคะ ให้ได้แบบนี้เลย อ่า ตัดเสร็จแล้วก็จะได้มือแบบนี้นะคะเด็กๆ มือของเรามีกี่นิ้วคะ หนึ่งข้างก็จะมีห้านิ้วใช่ไหมลูก มีนิ้วอะไรบ้าง มีนิ้วโป้งนะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยใช่ไหมคะ อ่า มือหนึ่งข้างของเรามีห้านิ้วนะคะ โป้งชี้กลางนางก้อย เสร็จแล้วนะคะ ได้มือของเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กาวสองหน้านะคะ แบบบางนะคะลูก ในการ ติด
ตามนิ้วนะคะ ทุกนิ้วเลยนะคะ ทั้งหมด ห้า นิ้ว เราจะติดกาวสองหน้าให้ครบ ห้า นิ้วเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ครูนกก็มีแบบที่ครูนกติดแล้วมาให้ดูนะคะ อ่า การติดกาวสองหน้านะคะลูก จะติดในลักษณะนี้เลยนะคะ จะติดที่นิ้วก้อยนะคะ สามตำแหน่ง นิ้วนาง สามตำแหน่งนะคะ นิ้วกลาง สามตำแหน่ง นิ้วชี้ สามตำแหน่ง ส่วนนิ้วโป้งเป็นนิ้วที่สั้นนะคะ เราจะติดแค่สองตำแหน่งนะคะ และจะมีตรงกลางฝ่ามือตรงนี้นะคะลูก ก็จะติดห้า ห้าตำแหน่งเลย เป็นยาวๆแบบนี้เลยนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะ อ่า พอมีห้าเส้นตรงนี้แล้ว อีกหนึ่งเส้นจะติดที่ข้อมือของเราตรงนี้หนึ่งเส้นนะคะ แต่เด็กๆไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ครูนกส่งไปให้นะคะ ครูนกได้ติดกาวสองหน้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องติดเองเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆเราก็จะใช้หลอดนะคะ เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือหลอด เราจะตัดหลอดค่ะเด็กๆคะ จะตัดหลอดนะคะให้เป็นนี่ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆสั้นๆแค่นี้นะคะ อ่า แบบนี้เลย ตัดจำนวนเท่าไหร่ อันสั้นๆ เด็กๆก็มาดูนะคะ ตามที่เราได้ติดกาวสองหน้าแบบบางไว้ แบบสั้นมีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ ใช่ไหมคะลูก อ่า แบบสั้นมี สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดหลอดนะคะ ให้เป็นชิ้นสั้นๆแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสี่ อันค่ะ โดยใช้กรรไกรตัดนะคะลูก ใครใช้กรรไกรต้องระมัดระวังนะคะ แต่ในวันนี้เหมือนเดิม คุณครูได้ตัดไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ ชิ้นสั้นๆ สิบสี่ ชิ้นนะคะ และไม่ใช่มีแค่ชิ้นสั้นนะคะลูก ชิ้นสั้นแบบนี้มี สิบสี่ อันแล้วต้องมีชิ้นยาวๆแบบนี้ด้วยนะคะ ชิ้นยาวๆแบบนี้เราจะติดตรงไหน ติดตรงที่ตรงนี้ค่ะลูกค่ะ ที่มันยาวๆ มาดูซิว่าเส้นยาวๆ มีกี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดหลอดนะคะ ให้ได้เส้นยาวๆเท่านี้นะคะ จำนวน หก ชิ้น อ่า ซึ่งครูนกก็ตัดเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้ครูนกตัดเตรียมไว้แล้ว อันนี้ของครูนกนี่ค่ะ แท่งยาวๆทั้งหมด หก แท่งนะคะ แล้วก็จะมีแบบสั้นๆอีกนะคะ นี่ อ่า นี่แบบสั้นๆค่ะ ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้น อุปกรณ์ของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะลูก เราจะต้อง นี่ค่ะ ใช้เชือกนะคะเด็กๆ ใช้เชือกหรือไหมพรมก็ได้นะคะ ในการร้อย ร้อยเข้าไป อ่า ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากสักหน่อยนะคะ นี่ร้อยเข้าไปแบบนี้ แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวค่ะ อุปกรณ์ที่คุณครูส่งไปให้คุณครูได้ร้อยไว้ให้แล้วแบบนี้นะคะ อ่า ร้อยเริ่มไว้ให้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งแท่ง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะว่าร้อยเชือกเข้าไปในหลอดแล้วเราจะทำอะไรต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูนกก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือหลอดที่ร้อยเชือกร้อยไหมพรมไว้แล้วทั้งหมด ห้า อันนะคะ เพราะว่าเราต้องร้อยห้านิ้วใช่ไหมคะลูก อ่า พอได้แล้วทำยังไงต่อ เราจะมาเริ่มทำที่นิ้วก้อยกันก่อน โดยการที่เราจะนำหลอดตรงนี้นะคะ ลูก อันที่เราผูกเชือกไว้นะคะ แปะนะคะ ที่กาวสองหน้าอันบนสุดค่ะลูก อ่า เราก็เริ่มจากการนี่ดึงกาวสองหน้าออกก่อนเลยนี่ค่ะ เราจะดึงเฉพาะกระดาษสีขาวออกนะลูกนะ เสร็จแล้ว อ่า นี่ค่ะ แปะเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตัดออกหน่อยนึง เสร็จแล้วทำยังไง อ่า เราก็จะมีหลอดอันเล็กๆใช่ไหมลูก ติดต่อเลยยาวไปเลยนี่นะคะ เราก็จะติดอันต่อไป โดยที่ก่อนติดเราร้อยเชือกเข้าไปก่อน แบบนี้นะคะ ร้อยเข้าไปแล้วก็ติดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันต่อไปก็เหมือนกันลูก กิจกรรมนี้นะคะ เป็นการฝึกความอดทนของเด็กๆนะคะ นี่นะลูกนะ ใช้สั้นเหมือนเดิม หลอดสั้นนะคะแล้วก็ใส่เชือกเข้าไป ร้อยเชือกแบบนี้เลย แล้วก็นำหลอดมาติดเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ได้แล้วหนึ่งนิ้วนะ อ่า ต่อไปค่ะ เราก็จะทำนิ้วต่อไปเลย ก็คือนิ้วนางนั่นเองนะคะ เริ่มแรกเราก็จะนี่นะ เหมือนเดิมใช้หลอดอันที่เราผูกเชือกไว้ในการติดเริ่มเลย นี่นะคะ ติดเลย ตัดเชือกออกหน่อยนึง อันต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะแกะ กาวสองหน้าออก แล้วก็ นี่นะคะ ร้อยเข้าไป แล้วก็แปะค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันต่อไป นี่ค่ะ อ่า เสร็จไปอีกหนึ่งนิ้ว ก็คือนิ้วนางนะคะ เสร็จอีกหนึ่งนิ้วแล้ว เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ นิ้วกลาง นิ้วชี้ และนิ้วโป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนการแปะหลอดที่นิ้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มที่ฝ่ามือกันนะคะ เหมือนกันค่ะเด็กๆค่ะ ลอกกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วก็เรามีหลอดอันยาวเหลืออยู่ใช่ไหม หกอันที่เรายังไม่ได้ใช้เลย เราจะมาใช้ตอนนี้ละค่ะ ร้อยเข้าไปค่ะ อ่า อันยาวก็จะร้อยยากหน่อยนะคะ ใจเย็นๆ อ่า ได้แล้ว เสร็จแล้วก็แปะลงไป ที่กาวสองหน้าที่เราเพิ่งลอกออกเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น ต่อไป ชิ้นที่สองนะคะ เหมือนเดิม เราก็จะใช้เชือกของนิ้วนางนะคะ มาร้อยลงไปค่ะ อ่า ออกมาแล้ว แล้วเราก็ติดเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วอีกหนึ่งนิ้ว ต่อไปนิ้วอะไรคะลูก นิ้วกลางนะคะ อืม เราก็จะใช้เชือกของนิ้วกลางนะคะ ร้อยลงไป ได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ใจเย็นๆนะคะ อ่า ออกมาแล้ว แล้วก็ติดลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปนิ้วอะไรคะลูก นิ้วชี้นะคะ ก็ใช้เชือกของนิ้วชี้นะคะ ร้อยเข้ามาในหลอดเลย อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ติด ตอนนี้เหลือนิ้วสุดท้ายคือนิ้วอะไรคะลูก นิ้วโป้งนะคะ อืม แล้วก็ร้อยหลอดเลยค่ะ อ่า ออกมาแล้ว นี่ค่ะ อ่า ตอนนี้ครบ ห้านิ้วแล้ว ยังไม่หมดค่ะเด็กๆคะ เราเหลืออีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมลูก อ่า แล้วก็ดึงกาวสองหน้าออกเลย แต่ชิ้นนี้ยากหน่อยนะคะเด็กๆคะ เสร็จแล้วเราจะนำเชือกทุกเส้นเลยค่ะเด็กๆ ร้อยเข้าไป นะคะ ใน หลอดอันสุดท้าย เราก็ต้องเริ่มทีละหนึ่งใช่ไหมลูก อ่า ได้แล้วหนึ่งนะคะ ต่อไป อ่ะ ตอนนี้นะคะ คุณนกก็ร้อย ไหมพรมเข้าไปในหลอดหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะยากเด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ โดยที่ใช้อุปกรณ์เสริมคือไม้แหลมในการ ใส่มันเข้าไปนะคะ หรือว่าใช้ร้อยกับเข็มก็ได้ พอเรานี่ร้อยเชือกครบห้าเส้นห้านิ้วแล้ว เราก็จะนำหลอดนะคะ มาติดเลยค่ะ ตรงกาวสองหน้าที่เราดึงออกเมื่อสักครู่นี้ ก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เราต้องลองดึงว่าเชือกเส้นไหนเป็นของนิ้วไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เชือกมันมารวมกันหมดแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะ อันนี้ นิ้วก้อย อ่า ต่อไปนิ้วนางนะคะ ต่อไปนิ้ว นิ้วกลางกับนิ้วชี้สลับกัน อ่ะ นิ้วกลาง อ่า ต่อไป นิ้วชี้ และสุดท้าย นิ้วโป้ง ตอนนี้นะคะ มือ handmade ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ถ้าเสร็จแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อาจจะใช้เวลานานนะคะในการทำ ฝึกความอดทนกันก่อนเนาะ อ่า ไหนลองดึงอีกรอบสิ นิ้วก้อย อ่า นี่นิ้วก้อยมาแล้ว โดยที่คุณนกไม่ต้องจับเลยเห็นไหม ดึงเชือกอย่างเดียวเลย ต่อไปนิ้ว นาง อ่า เรียบร้อย ต่อไปนิ้วกลาง อ่า เรียบร้อย ของเด็กๆดึงได้เหมือนของคุณนกไหมคะ ต่อไปค่ะ ทดสอบนิ้วชี้ค่ะ นิ้วชี้ก็มาแล้ว ต่อไปค่ะ นิ้วสุดท้ายนิ้วโป้ง เอานิ้วโป้งก็มาแล้ว เรียบร้อย ทดสอบ เด็กๆทำเสร็จแล้วสามารถดึงทดสอบก่อนได้เลยนะคะ นี่ handmade ของเราในวันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง เด็กๆลองช่วยคุณนกคิดหน่อยสิ อ่ะ อย่างน้อยเรามาทำสัญลักษณ์มือกันดีกว่า อย่างเช่น อ่า ถ้าเกิดว่าคุณนกทำสัญลักษณ์นี้ นี่ คือการไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม อ่า คอนเสิร์ตคาราบาวเขาจะชูแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า เอาใหม่ ถ้าคุณนกรูดเชือกแค่เฉพาะนิ้ว นางกับนิ้วกลาง ตอนนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรล่ะคะ อ่า love you ใช่ไหม สัญลักษณ์ love you อ่า ของเล่น handmade ของเรานะคะ สามารถนำมาเล่นเป็นแทนสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ เช่น เอาเยี่ยมเลย เยี่ยม นิ้วโป้งไม่เอานะคะ เราก็จะดึงเฉพาะนิ้วอะไรคะ คำว่าเยี่ยม ดึงสี่นิ้ว นิ้วโป้งเอาออกใช่ไหม นกหานิ้วก่อนนะ ก็นิ้วนี้ ส่วนนิ้วโป้ง อ่ะนี่เยี่ยมเลย แล้วก็จะชูนิ้วโป้งนิ้วเดียวนะคะ เด็กๆก็สามารถลองไปทำสัญลักษณ์มือของตัวเองได้เลยนะคะ โดยใช้เจ้า handmade ของเรานะคะ หรือจะไปเต้นทำเป็นภาพประกอบของเพลงก็ได้ นิ้วโป้งอยู่ไหนนะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะคะ เด็กๆเอาไปเล่นแบบไหน create ออกมาเองตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะเนี่ย เวลาเล่นเด็กๆก็ติดสกอตเทปไว้ด้านหลังนะคะ ไม่ให้มันขยับมันจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่าผลงาน handmade ของเด็กๆเป็นเหมือนของครูนกหรือเปล่าคะอ่าถ้าไม่เหมือนหรือว่าไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรนะลูกนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำนะคะ นี่ตอนนี้ handmade ของครูนกก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วเด็กๆนะคะ เอา handmade อันนี้นะคะ ไปเล่นไปทำกิจกรรมแบบไหนเล่นรูปแบบไหน อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เผื่อคุณครูจะแอบไปเล่นตามค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณนกต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันในกิจกรรมหน้านะคะ ว่าคุณนกมีอะไรมาให้เด็กๆเล่นอีกสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ